เจ้าของให้ไม่ได้ ติด มันก็ไม่ตึงกับติดเลยแต่ว่าอยู่นั้นก็เรา6 ปีต่อรอบมันติดนั่นแหละ คราวนี้นี่คนเราเนี่ยทำไรมันในคิดนี่มึงนี่ไปอย่างกูไปอย่างแต่เตรียมยกกูเริ่มตอนไม่เนี่ยกูเข้าไปในคุกอันนั้นตัวนึงกูติดจริงแต่ตัวนึงอาชีพกูได้มามึงอย่ามึงเลตามไปเลตามข้างบ้านกูนะวางเนียนพักยาทาเปรียนอะไรไม่ใช่ธรรมดาแล้วแหละเมียมึงไปต้อนใครทุกวันบ้านกู เฮ้ยจริง ไม่เคยหน่อยแล้วต้องกูตามมึงจริงๆนะมึงอย่าไปเถียงกูมึงกับกูมันกับมึงแหละถูกเลยเฮ้ยลูกกูตัวเจ้าเหมือนมึงแรงใจอยู่ เนี่ยกูลงดีตายเลยลูกกูตอน อันวันก่อนกูไปได้โลกกรรมแล้วผมนี่ปิดตู้แต่นั่นกูนึกว่าลูกมึงกูหยิกลบ ไปเนยผมลูกตุนวะ เอ้หนุ่ยมึงอยากคิดในทางอกุศลหน่อยนะเราเพื่อน นี่เอาเล่ไม้ก่อยพูดก็ไม่พลืด พูดไปนี่มันน่าเกลียดหน่อยตายว่าขวาป้าหมอมึงอยากคิดอุบาทกูนะกูโยวัดนานบวชนานไอ้ตัวเตะซ้ำเนยลูกมึงตัวเตะซ้ำดิหน้ามันมึงกูบอกไอ้ตายว่าขวาป้าไอ้รถจนไอ้ตัวเตะซ้ำไม่แต่ตาเตะเซ่มันไม่แน่นะกูยอมรับแต่เตะซ้ำไม่หนูกูบอกไอ้ตายจริง ตอนนั้นกูเป็นไก่หุงมึงก็รู้ ฉันเป็น เอ้ยเวรนักหน้าเวรกูเท่งยืมตังค์200ดิโอ้ เอ้ทำมาหากินอะไรมึงทำมาหากินนี่กุยแนะนำนี่เวอร์นี่นี่อาชีพไม่เยอะแยะมึงนี่ทำไรก็ได้มึงคิดนะ คนเรานี่มันต้องมีสติปัญญาสามารถนะนี่มึงได้ไม่ได้มึงลองแลดิ นี่หม้อบีบ หม้อนวดเผื่อสุขภาพแพทย์โบราณไปหาคุณสุบินคงชงหนูให้แกหาได้ ให้บีบให้หนวดบีบแล้วกูไปโยกคอมุ้ย กูบีบเขาเดี๋ยวเขาหนวดกู ซอย แรงมันเป็นอุบาท บีบกว่ารังก็ให้บีบแต่กว่ารัง จับใจบีบตรงไหนจับใจหนวดตรงไหนกูบีบกูหนวด เหยียดแหมเปบขึ้นเลยกูกันซอยเอ็นกูมตึงเลย บีบเขาย้อนกูตึงขึ้นตึงขึ้นอันนี้ต้องนวดปังพรไอ้นี่มึงจิตอกุศลอะไรนี่ เราทำมาหากินทุกอย่างหรือไม่ก็มึงอาจจะปลูกปักยาตาปลีขึ้นทำมาหากินนี่มึงตะแหวมาบ้านกูร่องเรื่อง นึ่งแหวมากี้ร่องแหวก็มายืมตัง นี่คือมึงแต่ถ้าว่าวันไหนนุ่นซุกสุภาพนุ่นมึงไม่ใจอ่อนกองใจกู อันลูกกูกลับแต่โรงเรียนพ่อลุงนุ้ยก็เจียงนุ่นแล้ว ก็นั่งกินนุ่นจุกอยู่ใต้ตุ้นว่านุ้ยเดินมา สักผู้นี่แต่มึงยืนในโลกกูกลัวยางนุ่นนี่ติดเชื้อโลกมึงแน่ ตื้อมา แต่มึงติดอยู่คอนกรอยแล้ว นี่ใหม่ยืมช่องรอยแล้วแล้วหกรอยติดละ แต่กูเล่นนัววันนั้นกูบอกแล้วว่าต้องว่าตัวกูเล่นหนานุกูให้ลบ แล้วรอยแพ้ล่ะ ก็ลุดกันแล้วลุดพลื้อเลย ลำบากลำบนแต่เออต้องทนหมดเวทนา อย่างอีใบอกให้ใจเลยเรา ก็ชิดดำควันเหมือนกันเลยนี่ชิดอาจารย์อยู่กันละกู ลำบากยากลำบน ต้องอดทน เวทนา ทำมาหากิน มันไม่พอ รายได้กับรายรับ มันสู้รายจ่ายไม่ได้แล้วแหละนะ ฝนก็ตกยางก็ไม่ได้ตัด น้ำท่วมไม่ได้ตำนา กาแจตายเม็ด11 มือ แล้วตำปลือนั่นแหละมีปัญหา ตื่นแต่เจ้าเมียก็หนังดา ซับน้ำตาให้เราที ยืมของสัก200แล้ว600ไอ้หนูมึงไม่คืนในที แล้วยืมไม่ต่อได้จะให้คืน อย่าข่มขืนเต้งเอ้ยเรื่องแค่นี้ ของเก่ามันไม่เป็นไรให้พร้อมกับของใหม่ ฟังให้ดี ตั้งเก่าตั้งไม่ไม่ต้องตกใจบอกให้ได้ยิน ตั้งเก่าตั้งไม่ ตั้งอย่าตกใจจะบอกให้ได้ยิน ว่าปลื้อละหนุ่ยตั้งเม็ดตั้งเป็นตั้งเปเราปรินแล้ว ตั้งใจว่าจะจ่ายคืนจากปีนี้อุตุนิยมก็บอกว่าน้ำมันท่วมท่วมจนผิดปกติเลยปอปลาหนีน้ำขึ้นมาอยู่บนพื้นดินลอลิงวิ่งมาจากไหนไม่มีใครทราบมาประชิดติดหลังปอปลานอหนูออกจากรูในนามาอยู่หลังลอลิงสระอีวิ่งมาอยู่บนลอไม้โทหล่นทับปอลออีนอโทปลิ้นเลย ชัดเจนใช่ไหมครับ ชัด เปรตจริงว่า แล้วปริ้นเข้าตัว นูติรานบนนุ่ยเอ็มนูติดอยู่ได้ ลุดกันแล้วกูบอกแล้วกันถ้าไม่ให้สิ้นเดือนก็ไม่ต้องไปตามเปลือกจุดกันนี่จุดนี่ ถึงร้านโกจองนูเทปเอาไปกี่จุดของเขา โกจองนี่มันนี่ก็วิดบอกกุ้งกำไรไม่รู้เอาดาวได้แล้ว เดี๋ยวเจ้าว่าคุณก้อยนุยรายการของคุณก้อยนุยคุยข้าวตี 8 ครึ่งตึงตี 9วันเจ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เห็นว่าวันนั้นมึงแกล้งทำตกรถไป เอ้ยดูใจดีอยู่ล้อแล้วคนนั้นอยู่ล้อแล้วตึงเว้นกูทำพลัดรถตึกอ๋อดีนะ มึงนี่กูให้เวชาไม่สักอย่างเปลืออ๋อกินได้แต่ก็ไปลาดไปตองจ่ายตัง ไปเปลือเดินกี่มอเตอร์ไซค์แต่ให้ฉลาด เรามอเตอร์ไซค์จากบ้านน้องเปรียงเราไปตึงลาดมันยังไล่กันขึ้นปั๊บเลยแกพี่เราก็ลุงแคบ พอไปได้แล้วสักถึงกิโลอ๋อแล้วเดี๋ยวเราก็พอดีเขาเจ็บนักอยู่บ้านนู้น ต้องลงตรงนี้แล้วเราก็นั้นก่อยนั้นกันเราก็ ลงเป็นใบปันอย่างตั้งตอนไว้แล้วเขาตีลังดีว่านะนุ้ยครึ่งกิโลมันไม่เอาปลื้นปอน คอยเจ็บนักคราวคันลังแล้วเลยโอ้ เดี๋ยวมาแล้วออกมาแล้วไปด้วยลูกก็ไปด้วยขึ้นตึ้งปอแรกเราตรงนั้นปอดซ้ำเดี๋ยวเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ไม่ไกลแต่โอ้แล้วลูกก็พอดีก็ควักก็ขึ้นบัตรไม่ควักซองมาบ้านนี้เจอเดี๋ยวไม่ได้ให้น่าเกลียดก็แล้วลงนี้ลูกก็ตึงกันเหมือนเดิมใบพันเหลาใบพันเหลาตำสายจักขอจีลังดีว่าลงนะพืชปอน ปนันนะก็เนี่ยก็ไม่ตึงจิบกันตึงลาด กูทำอยู่บนนั้น4 เดือนเลย ไม่ต้องเสียไม่ต้องเสีย จนบัดนี้มันรู้แล้ว ก็นั่นกันแต่คิวรถมอเตอร์ไซค์ว่าถ้าใกล้แคบทางกูได้ก็เลียงจะล่องย่อยกันเลย คำนี้วันนั้นเอาลาโอ้เลยกูขึ้นหลายเบาอัน มันสื่อรถไหมเด็กร้อยกว่าป้าเพิ่งออกมาจากคุกเหมือนกันมันก็นี่จะซักตั้งตัวเลยเนื้อเลือดแต่ว่ามันกวัดกว่าแล้วมันก็ซ่อนดีออกมาแล้วถึงกันนี้ก็นุ้ยไปลาดโลกกลับขึ้นเลยครับลุงขึ้นตึงปอมันบิดกับแม่มาเลขเป็นแต้วเลย พอได้กึ่งจากลุงก็พอดีผม ลุงก็สั่งรอนมาลุงก็ ขอรับตีลังลุงก็ป้อมกับแคบเหมือนกันพอดีใต้มันเกลือง มันบิดขึ้นเกียร์ได้แล้วมันรู้วืดที่กูหาปากอีแรงไม่มีได้พูดเพื่อนลมเข้าปากดอกโว้ กระนำไล่จะข้าว่าได้ไปลังลมปากะเนี่ยมันรู้แล้วเลยว่าคุยลงไม่ได้ตัง พอถึงอันนี้ป้ากูไปเตะกิ้วเลยอยู่กันเต็มเสียงเปื่อนปรบมือรับดังอู้เลยเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็เจอหนุ่ยจุกเสียแล้วแหละว่าปรบมือไปเลี้ยงได้มาแล้วเนี่ยคนเนี้ยขี่รถไม่จ่ายตังค์ ตกเสียช้าไปแล้วหนู มันคนละรุ่นกัน ถึงมึงตำปลือตังอย่างกี่บาทไม่บาทเดียว แล้วมึงตำปลือ กูมีวิธีการเลยเจ๊กเจ็ดแล้วกูปนผมมันเบรกรถกูทำโครงเคร่งตามเม็ดเม็ดตึงกูทำเย็บแต่ตั้งตีนปิดปลึงลม จากรถแล้วกูแตก คนต่างลาดนัดของโบแรงเรื่องเปือนเพนนี่โบลาดนัดมึงกะโร กูขับเร็วนี่เรามาจีจ้าไม่ใจไปกู มันบิดไม่มีเอาตันกูทำหยอกขึ้นลมตึงแล้ว เจ็บเม็ดในอกตึงกดแรงจริงเราขับเร็วแรงแล้วน้องเบานี่แหละลุงนู้ก็ปลัดกุกกรานกว่านี้ใจตรงนี้จ้องรอยว่าไอ้มวดมาตีราคา กูมอนัดมาจีดยาเจ็บในอกตังอย่าง40 บาทกันนี่อีป้อปลื้อกูแถวพลัดแถวลม ถึงมันตกใจจากเราไปโรงพักเสียเวลาเสียให้กูต้องรอยดาว ได้ ถึงมึงไปฉีดยาปอกปอนก้นกูเดินบายดีมันไปลากอยู่ว่าลาดตอบรองเตียวลบแมทออก เบลอกลั้นเลย พอหากินได้ยังไง กูทำแบบนั้นอยู่นี่ได้ลาดมึงเห็นไหมในลาดอันมู่ได้แกงกูอันชื่อ มึงตำเลือนต้องเล่เล่พอกาไก่หมูกับนมหรือข้าวแกงนมจีนอยู่ติดกัน เจ็ดเดี๋ยวแต่ตึงกินนมจีนนี่มึงอย่าไปบอกใครนะเรื่องนี้ ถึงกันนี้ <laughs> นมจีนจานนี่น้อง เอาน้ำเคยน้ำบนนั่นซอยเคยต้องกินบนแล้วกินหลังไม่ร้อยป่ะ พอจานจัดกินแหม่ก็มันร้อยถึงต่ำอืดเนี่ยทุกกระบาลเลยเด้อ กระบาลถึงกันจะโอ้เดี๋ยวไอ้โกตัดหมูฮะโลดิ ซอยนาโลเท่าแก่เธอเนาะ ตัดหมูฮะโลดินึกน้ำจีนหยิบประจานเลยน้องเดียวกลับมากินเสร็จแล้ว เอาหมูออกไป ทำมาควักโบแดกขึ้นบ้าน ควักเคยไม่รอบเร็วเลย แล้วนมจีนหยิบถุงเร็วเลยจานนู้หิมแล้ววะ แล้วขาหมูปรินโอ้ โอ้ก็ก้นเราก็จนกันเหลือกันตายเราจะเงื่อนจากกูนะ กูจะหากินวันนี้นี่ลาดไปอย่างนั้นไปลาดไหนแล้วกูปรินไปหมดแล้วนี่ละจานอุบาทจริง แกเลยอย่างงัดอุบาทไม่งัดอุบาทนี่เฉืองแล้วอ๋อ ไม่อยู่นั่นนี่กินเปลือมันต้องจะลาดกูไปต่อติ้นกูยังเห็นดูคนแก่อันเมื่อสอยใกล้กลวยใกล้ฮาวีก็แกโอ้นี่จังหวะยังเรื่องดาวเนี่ยเกลือนดาวนะกลวย ว่าแม่เอ้ยน่าเจ้าบ้านป้อมมันใจปลูกขึ้นอยู่ริมน้ำเค็มตายแม็ด ข้างเรือนนี่หรอก ยังอาวีเต่านี้กูเอาตึงกินซองวีแล้วกูพอกินจนอิ่มกว่าตามวีนี่กันนะอย่าใกล้ก้อยนะเดี๋ยวป้อมเอามาออกมาไปคว้าโบแดกที่บ้านตั้งอาวีนี่เมาใกล้ๆวี3 บาท15 บาท เดี๋ยวรอยไว้นี้แล้วกับรอยแคว้นไปป้อมก้าไปจับบุญแล้วก็ก่อยกลับมาเอาใจทางพร้อมตกลงไปทางเฮินไม่รอบแล้วทางนั้น เกลือกลวยอันแคว้นตังอยู่หัน แล้วอุบาทแต่แกได้ใกล้เคยกับกูมันนั่นตกเที่ยขาตรงวีนุกันเลย เปรตจริงเลย นู้เคยมาน้อยหลังนึง ไม่รู้เด็กใครไม่รู้น่าว่ามาบ้านเรา แวะมาได้หรอกเปล่า ลูกชายเพื่อมาใกล้เลยแหละเองมึงอย่ากูก็รองอันนู้นก่อนก็มาใกล้ยาแล้วลงเจอพอกูไปจานอุบัติมึง ผมมันว่าคอยมาแคบเดือนหน้า กูว่าตามชื่ออะไรครับกูว่านายโท่ง กำนั่นป้าไปเลยก้องน้อยพอกูอยู่เปลว อุบัตินู้แหวมาจริงหน่อยโลกก็อยู่ อ๋อแล้วในขณะที่นั่งสนทนา อ๋อแล้วนั้นไม่ว่ากล่าวปาตี โอ้หวัดดีครับพี่ชายหวัดดีครับ แล้วเดียวพอดีโอรสพระจักรพงศ์ นี่เตเวตรงขึ้นมา มีได้บอกว่าเป็นองค์ชาย แนะนำว่านายตรงสุริยาขึ้นมาคุยกับโยธา มานั่งกล่าวปาตี สวัสดีครับแหมนั่งคุยกันสนุกดีนะครับบนศาลาเที่ยงวันอย่างนี้ผมขอแนะนำตัวเองก่อนดีกว่านะครับเพราะพี่คงไม่รู้จักแน่ผมเป็นคนต่างถิ่น ผมชื่อทรงสุริยาครับ ตรงนี้ก็เรียกกันบ้านอะไรเหรอฮะ บ้านอะไรครับพี่หนองเปียงอะไรนะฮะหนองเปียง หนองปิอะไรนะหนองเปียง น้องมาแต่พระไหน พระนูในปัดปลื้อเขาเหล่าคน มันจะมาเด็กบ้านเรา มึงเคยไปไหนไปตู้พื้นนี้ว่าคราวก็โลกูตัวว่าปี เนี่ยแต่พูดเปลี่ยนอายเขา กูเตียวมาก กูกว้างกว้าง อะไรเหรอไม่ครับมันชอบทำเท้า แล้วอย่าไปคบนะมันตาล้อครับ ตาล้อกับใครเหรอไม่ใช่ทะเลาะตาล้อครับ ตาล้อคืออะไรฮะของเพื่อนนี่เอาของเองไม่ให้ครับ กูเลยว่าปั้นกระเทศก็ว่าไม่เข้าเน็ตเลยหน่อย คนเรานี่หน่อยมึงจำแต่เราต้องมีกันนี่เห็นไหมดูก็มีชมรมรักบ้านเกิด ก็มีการอนุรักษ์ของที่มันเกิดขึ้นแล้วมึงแหล่น่าปลื้มใจไหมเราไปที่วัดที่มึงจำได้ไหมที่เราไปที่ลานค้านที่วัดที่อาจารย์ก็อนุรักษ์ปลาโชดไว้นะนี่นะ นี่เราเที่ยวมากี่ปีไม่เคยได้พบปลาโชดมากมันที่นั้น มึงคิดเลยอันนี้ก็มาบ้านเราเราพูดภาษาเราคนเขาซื้อมอเตอร์ไซค์นั้นเขาขี่เป็นแต่เขาซื้อ มาแต่ปลาหน่อย ของทุกอย่างนั้นมันเป็นตัวของมันเองมึงแหละนกกรงหัวจุก ใช่ กูต่อยกั้งนกเข้ารักปั่นตัวนกกรงหัวจุกตัวเดียวกับมันน่ารองตามนกเข้าไหม นกเข้ามึงเห็นครูครูครู ในนกกรงหัวจุกมันแควกตีเลี้ยวคิกอยู่อันแล้วมันน่าครูครูครูก็ไหม มึงแหละไก่แต่ไก่นี่กั้นเหมือนกันตัวโลก จะมากั้นตามที่มาที่เกิด กั้นเหมือนหรือไก่บ้านเราก็กอกกี้กลางเกิด ไก่ปากกลางต่างๆที่จามพูดกลางมันจะมากั้นกลางที่ มันก็กอกกี้กลางเกิดหลองงั้นไก่ปากกลางกอกกี้กลางเกิดจะเลย ไก่จีนหนุ่มหมุยหลงเตียวไทยเกิดจะเลยกัน อะไรครับอะไรพี่คุยกับผมหน่อยดิมันชอบตำเท้า น้องชื่อ ทรงริยาครับอ๋อมากี่คน ครับขอบคุณครับครับมาฮะ ห้าเรือตายใหญ่ได้ มึงจำไม่ได้นี่คนเรานี่นะ นี่กูแลบุคลิกเด็กนี่ไม่ใช่เด็กบ้านเรามันอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานหนึ่งจากหน่วยงานใดเขาอาจจะมาเพื่อการแนะนำเพื่อการเยี่ยมเยียนกันเราพูดก็ไม่รู้เรื่องก็ไปที่อื่นทำให้เราเสียโอกาส พูดไปตามภาษาเรานี่มึงไม่ต้องเป็นห่วงแต่เรื่องนั้น หนังไทยนะกูกลับตีแล้วกัน รัดกัน อะไรเลยครับพี่มึงหนังไทยหนังไทย เชิญเชิญเชิญ คนเราปะนั้น จนพูดกับเพื่อนไม่ให้พูดมัดแล้วนี่กูมัดจ้างเนี่ย แม่มยัดเตียวในลาดตั้งบ้านตั้งเมืองไม่เตะกี้ในแองเดียว จะไม่เตะไปในร้านก็ต้องไป กูไปลงใต้ป้านในเตะกี้เราไม่เคยก็ใกล้ก๋วยเตี๋ยวอยู่มันเดียวเลยอยู่นั่น แต่ชวนขึ้นไฟแดงแวบแวบแวบแล้วเดินเยกแล้วกูเดินตรงไม่ได้แล้วคิดว่าเอ็นต่างจ้าไปบ้าเส้นย้อนหมดแล้วนี่ซอยมันเครื่องอีรูอะไรแล้วแหละ อิดตายได้แล้วกูนึกถึงแต่เตะบ้านนี่แหละลบก็ไม่ทันให้ตายโห้งคิดว่าตัดสินใจไอ้บ้าวันมันจะลาด ก็ตึงเปลือลงเดินหน้าแดงกูก็บอกตรงๆปวดตองจังแล้ว เอาไปจากย้อนมุกนี่ มันแหน่ ไอ้ป้อมนี่แหละกว่านั้นนะลุงกูจักไปจากว่าจากมุกยา จากไอ้ประวัตินั้นเนี่ยกูย้อนมุกดีจริงหมดไอ้จามดีเดียวตั้งด้น เลย แล้วคนเตะแน่ กูไม่ได้เลยก็กูนั่งอยู่วันวันเหลือ แต่ตึงตำเปลือเจ้าหน้าที่ตำรวจมา เคย อยู่ว่าอีกนู่นเจอจ่าชอบ เจอจ่าชอบ โยจะต้องเนาะ มาใกล้บังคูดแกน นอกเวลาราชการมันก็ปลื้อหนังอยู่อันนั้นนะบ้าว ข้ามาตึงกูยกขึ้นไม่ได้แล้วแล้วมันเครื่องตั้งตัวแล้ว ถึงกันนี้แกเรียกรถมา รถของแต้วรถรุ่นและช่องแต้วกระบะให้ขึ้นรถรุ่นเลย ไปโรงหมอไปห้องน้ำอ่ะ อะไรครับไม่ครับเล่าเรื่องกี้แท้กันเดี๋ยวไอ้หนุ่ย เอาเล่นน้องน้าน้องตรงยากันนี่พอกี้แต่ไอ้ไรแหละมันยกกูกันมันมึงอยากเพื่อนเลย เพื่อนมาตึ้งบ้านมาเหลาเหลืองของบ้าบ้าไป สวัสดีน้อง อ๋อสวัสดีครับ น้องชื่ออะไรว่าจงริยาจงริยาครับพี่ชื่ออะไรนะเทงครับอ๋อชื่อเทง ฟังทุกไหมน้องเข้าใจครับพูดกันช้าๆหน่อยพี่เท่งเหรอครับชื่อสั้นดีนะเท่งสั้นแต่เติบเลยน้องเติบ นักแน่นเทงน้องเนี่ย อ๋อพี่เท่ง กูกลัวจริงอะแปลก็ถึงหลังคนก็ว่าเจอไข่หนุ่ยแต่กูว่าไม่หนุ่ยเอาเลย มึงโหลเปลือกเว้นหนุ่ยหนุ่ยแหละเติบเว้นนั่งเย็ดหนุ่ยกูหายเดียว กูไปรับเหมือนกว่ากันนั่งเย็ดหนุ่ยป้ารถเครื่องมันก็ได้ขาด